เอ้าพี่เพชร ทำไมพี่เพชรถึงไม่ทำตามที่น้ำขอล่ะ
อย่าบอกนะเพชรว่าจะเบี้ยวค่าสินสอดกันอะ
เราแต่งงานกันเพราะความรักไม่ใช่เหรอน้ำ พี่ก็จัดงานให้พอกับเงินที่เรามี จะได้ไม่เดือดร้อนทีหลังไง
เพชรแกอย่ามาโลกสวยเลย คนเราอะเกิดมาแต่งงานแค่ครั้งเดียว ถ้าแกต้องกู้หนี้ยืมสินอะแกก็ต้องทำเพชรแกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะแขกในงานก็มากันเยอะแยะละ แกทำแบบเนี้ยพี่กับน้ำอะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ก็เอาไว้ที่เดิมนั่นแหละครับ อายกันมากใช่ไหม พวกคุณได้อายสมใจแน่ เงินเก่าๆที่พวกคุณไม่เอาอะเอาคืนมา
โอเคระวังค่ะน้ำ
วันนี้คุณสวยมากเลยครับน้ำ
น้ำก็ต้องสวยสิคะ ก็งานแต่งงานน้ำมีแค่ครั้งเดียวดิคะพี่เพชร น้ำก็ต้องสวยสิ
เดินระวังนะครับ
รีบไปกันเถอะเพชร แขกเริ่มมากันแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิคะ น้ำขอเช็คสินสอดก่อน
ใช่ น้องน้ำนี่รอบคอบจริงๆเลย สินสอดครบหรือเปล่าเพชร
สินสอดเตรียมไว้พร้อมแล้วครับ ไว้เราค่อยไปดูกันในพิธีก็ได้นะครับ
ได้ยังไงล่ะคะพี่เพชร ถ้าสินสอดไม่ครบขึ้นมา น้ำก็อายคนอื่นเขาหมดนะสิ
เออก็จริง ถ้าเกิดสินสอดไม่ครบขึ้นมาก็เป็นขี้ปากชาวบ้านเขานะ
พี่หลิวครับ น้ำ ไว้เราค่อยไปดูสินสอดกันในพิธีดีไหมครับ ตอนนี้ใกล้ถึงฤกษ์สวมแหวนแล้วนะครับ
โอ้ยแค่เช็คสินสอดไม่กี่ตังค์ของเพชรเนี่ยมันจะใช้เวลานานเท่าไหร่กันเชียว
ใช่ค่ะ ถ้าพี่ไม่อยากไปเอาอ่ะ พี่ก็ให้พี่พงษ์ไปเอาสิคะ
แต่
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเอาให้ สินสอดอยู่ที่งานใช่ไหม
ครับ นี่คุณสวยมากเลยนะครับ
มาแล้วจ้า นี่จ้ะเงินค่าสินสอดของน้องน้ำ
อืม แต่พี่หลิวรับแทนน้ำได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ โอเคจ้ะ
เงินครบแล้วนะคะ แต่ทำไมแบงค์มันเก่าจังเลยอะคะพี่เพชร
ใช่ แบงค์ดูเก่าไปนะเพชร ถ้าแขกในงานเห็นสินสอดเก่าๆแบบเนี้ยอายตายเลยนะ
เอ่อ นี่เป็นเงินที่ผมสะสมไว้นานนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะน้ำ
ก็ยังดีที่เงินครบ แต่พี่หลิวคะ น้ำขอให้พี่หลิวช่วยหาเงินแบงค์ใหม่ๆอ่ะมาวางข้างบนด้วยนะคะ
ได้จ้ะน้องน้ำ เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ เพชร ทำไมไม่รู้จักไปแลกแบงค์ใหม่ๆมาเนี่ยฮะ ค่าสินสอดมันดูเก่าไป อย่าบอกนะว่าเพชรยังเก็บเงินฝังดินอยู่อะ นี่มันสมัยไหนกันแล้วเพชร
เอ่อ คือ
เอ้า ทองไม่ครบนี่คะ ขาดไปอีกตั้งสองบาท ที่เราคุยกันไว้อะทองแท่งสิบบาท แล้วก็ทองรูปพรรณอีกห้าบาทไม่ใช่เหรอคะ
จริงด้วย นี่ทองรูปพรรณอะขาดไปตั้งสองบาทนี่ อ๋อ คุณใช่ไหมคะที่เอาทองน้องสาวฉันไปอะ
จริงด้วย พี่พงษ์เอาไปแน่ๆเลย น้ำเห็นมองสินสอดตั้งหลายรอบแล้ว เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะพี่พงษ์
น้ำ นี่พี่ผมนะครับ
พี่คุณแล้วไง ถึงจะเป็นพี่คุณน่ะ แต่ก็สามารถเอาทองเราไปได้นี่ เดี๋ยวเนี้ย มีใครน่าไว้ใจบ้าง
น้ำ นี่พี่ผมนะ
พี่ไม่ทำแบบนั้นหรอก เพราะเพชรก็เป็นน้องชายพี่เหมือนกัน
ทองไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ พี่เตรียมมาเท่านี้จริงๆ
เอ้าพี่เพชร ทำไมพี่เพชรถึงไม่ทำตามที่น้ำขอล่ะ
อย่าบอกนะเพชรว่าจะเบี้ยวค่าสินสอดกันอะ
ผมไม่ได้คิดจะเบี้ยวค่าสินสอดนะครับ น้ำ พี่มีเท่านี้จริงๆ ไว้พี่หามาเพิ่มให้ทีหลังนะครับ
อะไรกัน เงินแค่ไม่กี่บาทอะพี่ยังหาให้น้ำไม่ได้เลย ถ้าน้ำแต่งเข้าบ้านพี่ไปอะน้ำไม่อดตายเหรอ
แต่งงานกันไปเราก็ช่วยกันทำมาหากิน เก็บเงินไปเรื่อยๆ ไม่มีวันอดตายหรอกนะน้ำ
ทำมาหากินเหรอ
เพชรอย่าบอกนะว่าจะหลอกน้องสาวของพี่ไปแต่งงานด้วยแล้วให้น้ำทำงานคนเดียวหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัวของเพชรอะ
พี่หลิวกำลังเข้าใจผมผิดนะครับ ผมไม่ได้คิดแบบนั้น
รีบไปกันเถอะแขกมากันเยอะแล้ว
เดี๋ยว ถ้าน้ำจะต้องแต่งงานกับพี่ น้ำจะไม่ออกไปทำงาน น้ำจะอยู่บ้านเฉยๆ แล้วพี่อ่ะก็ต้องจ้างแม่บ้านให้น้ำด้วย
ได้ครับ พี่ตามใจน้ำ
แล้วก็อีกอย่าง ถ้าพี่ออกไปทำงาน เงินเดือนทุกเดือนของพี่ต้องเข้าบัญชีน้ำคนเดียวเท่านั้น แล้วก็จะไม่เปิดบัญชีร่วมด้วย
โอเคครับ พี่จะโอนเงินเข้าบัญชีของน้ำทุกเดือน เรื่องที่น้ำต้องการมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เพชรดีแล้วล่ะจ้ะ อยากเป็นสามีที่ดีอะนะต้องเชื่อฟังเมียทุกอย่าง
แต่น้องสองคนเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ต้องสร้างครอบครัวด้วยกันสิครับ
ไม่ต้องพูด มันไม่ใช่เรื่องของพี่
น้ำ ช่วยให้เกียรติพี่ชายของพี่ด้วย
และอีกเรื่องหนึ่งนะ บ้านที่เราอยู่ก็ต้องมีแค่พี่กับฉันเท่านั้น คนอื่นไม่เกี่ยว
น้ำพี่บอกน้ำไปแล้วนะว่าพี่จะพาพี่พงษ์เข้ามาอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้ ถ้ามันอยู่หลายคนอ่ะมันวุ่นวาย
น้ำ
ไม่เป็นไร ถ้าทำให้น้องสบายใจ พี่จะไปอยู่ข้างนอกเอง
ไม่ได้นะครับพี่อยู่ตัวคนเดียวน้องเป็นห่วงพี่
แล้วเพชรไม่เป็นห่วงน้ำเหรอ พอเราแต่งงานกันแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องมีลูก แล้วถ้าเราอยู่กันหลายคนน่ะมันอึดอัด
โอเคโอเคพี่ตามใจน้ำแล้วกัน พี่จะยอมน้ำทุกอย่าง ไปกันเถอะนะครับ
พี่เพชรเนี่ยน่ารักที่สุดเลยนะคะ อ๋อ น้ำลืมไป หลังจากที่เราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว บ้าน รถ แล้วก็ฟาร์มของพี่ ต้องเป็นของน้ำคนเดียวเท่านั้น
อะไรกันน้ำฟาร์มนั่นพี่พงษ์ก็เป็นเจ้าของเหมือนกันถ้าน้ำเอาไปพี่พงษ์จะทำมาหากินยังไง
ก็มาเป็นคนงานในฟาร์มน้ำไง น้ำเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายสมบัติของพี่ก็ต้องเป็นของน้ำ
ใช่ อีกอย่างนะเพชร หลังจากแต่งงานอะรายได้จากฟาร์มทั้งหมดที่ผ่านมา เพชรต้องโอนให้น้ำทุกบาททุกสตางค์
แต่ฟาร์มนั่นเพิ่งเปิดได้ไม่นานยังไม่มีรายได้อะไรหรอกนะครับพี่หลิว
พี่ไม่เชื่อหรอก
ยังไง น้ำก็ต้องเข้าไปคุยกับฝ่ายบัญชีก่อนแล้วเราค่อยว่ากัน
โอเค แต่เรื่องนี้พี่ขอคุยกันอีกทีหลังจากจบงานแต่งงานนะ
ได้
แต่เพชรอย่าลืมนะว่าการแต่งงานครั้งเนี้ยพี่กับน้ำก็ออกค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่ง เพชรอะควรสำนึกบุญคุณพี่ให้เยอะ
แต่มันคนละเรื่องกันนะครับ ทางเราก็มีค่าสินสอดมาสู่ขอน้องน้ำเหมือนกัน
สินสอดก็ไม่ครบยังกล้าหน้าด้านพูดอีกเหรอ
น้ำกำลังดูถูกพี่กับครอบครัวของพี่อยู่นะ
ใจเย็นนะเพชร คนเยอะแยะเลยนะ
หยุดนะเพชรยังไม่ทันได้แต่งงานกันเลยก็วางอำนาจซะละ พี่จะบอกให้นะฝั่งครอบครัวของพี่อ่ะเมียต้องเป็นใหญ่
ทำไมโกรธน้ำเหรอน้ำสิสมควรโกรธชุดแต่งงานอ่ะก็ธรรมดา งานแต่งงานก็เล็ก และชุดแต่งงานที่น้ำสั่งให้หรูหราก็ไม่ได้อย่างที่น้ำสั่ง และอีกอย่างหนึ่งนะอาหารในงานก็ไม่ได้เรื่อง
เราแต่งงานกันเพราะความรักไม่ใช่เหรอน้ำ พี่ก็จัดงานให้พอกับเงินที่เรามีจะได้ไม่เดือดร้อนทีหลังไง
เพชรก็อย่ามาโลกสวยเลยคนเราอ่ะเกิดมาแต่งงานแค่ครั้งเดียว ถ้าแกต้องกู้หนี้ยืมสินอ่ะแกก็ต้องทำไม่ใช่ทำให้งานมันผ่านแล้วไม่ได้เรื่องสินสอดก็ไม่ครบแบบนี้
ใช่แล้วทำไมพี่ถึงไม่ยืมเงินเพื่อนพี่ล่ะแค่นี้พี่ก็คิดไม่ได้
พี่กับพี่พงษ์ตั้งใจและเสียเงินไปกับงานครั้งนี้จำนวนมาก พี่ไม่คิดเลยนะว่าน้ำจะเรียกร้องและใจแคบขนาดนี้
ได้ น้ำไม่มีพงเข้าไปอยู่ในบ้านของเราก็ได้ แต่พี่พงต้องเข้ามาอยู่ในฐานะคนรับใช้
น้ำ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเพชร นี่คิดจะทำร้ายเมียตัวเองเลยเหรอ อย่าเอานิสัยกุยที่บ้านมาใช้แถวนี้
เออ ถ้าไปเป็นคนรับใช้ที่บ้านไม่ได้อะ ก็กลับไปอยู่ที่ฟาร์มหมูนู่น ฟาร์มที่มันสกปรกสกปรกอะ
หยุดพูดแบบนี้กับพี่ชายของผมนะ
ทำไมน้ำต้องหยุด ดูพี่พงษ์สิ แต่งตัวก็ธรรมดา แถมสกปรกอีก ไม่เห็นจะให้เกียรติพี่เลย นี่มันงานแต่งงานของพี่นะ แล้วถึงเวลาเข้าพิธีอ่ะ พี่ก็ไม่ต้องเข้าด้วย ฉันอายคนอื่นเขา
หยุดได้แล้ว ผมเคยเห็นแต่ในละครที่ภรรยาหวังจะเอาสมบัติของสามี ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเจอด้วยตัวเองแบบนี้ ถ้าคุณคิดว่าชีวิตหลังแต่งงานจะสุขสบายแบบที่คุณฝัน เชิญคุณไปหาสามีที่มีพร้อมทุกอย่างตามที่คุณหวังเถอะ
พี่เพชร พี่กล้าจะข้องใส่ฉันเหรอ
เพชร น้ำจะเป็นเมียในอนาคตของแกอยู่แล้วนะ เพชรควรจะให้เกียรติและเคารพน้ำให้มาก
ให้เกียรติเหรอครับ เหตุการณ์วันนี้ทำให้ผมได้เห็นสันดานที่แท้จริงของคุณ ขอบคุณมากนะครับที่ทำให้ผมตาสว่างและไม่ถลำลึกไปมากกว่านี้
พี่จะมาว่าน้ำไม่ดีเหรอ
ผมจะบอกให้นะ ไม่มีใครอยากได้คู่ครองที่เห็นแก่เงินแบบคุณหรอก ชีวิตคู่อยู่ได้ด้วยความรักและการผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน ไม่ใช่อยู่ได้ด้วยเงินแบบนี้ ถ้าผมจะมีเมียที่เห็นแก่เงินและดูถูกแม้กระทั่งครอบครัวของสามี ผมขออยู่เป็นโสดดีกว่า
นี่พี่จะบอกเลิกฉันเหรอ งานกำลังจะเริ่มแล้วนะ
เพชร แกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ แขกในงานก็มากันเยอะแยะละ แกทำแบบเนี้ย พี่กับน้ำอ่ะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ก็เอาไว้ที่เดิมนั่นแหละครับ ผมจะบอกให้พวกคุณรู้ไว้นะ ถ้ารวยแต่การกระทำต่ำๆผมก็ไม่อยากเกี่ยวข้องด้วย อายกันมากใช่ไหม พวกคุณได้อายสมใจแน่ เงินเก่าๆที่พวกคุณไม่เอาเอาคืนมา
เอ้า
พี่พงษ์กลับ
โอ๊ย
พี่เพชรกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
เพชรกลับมาแต่งงานกับน้องสาวฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันอายเขาตายแน่เลย
พี่เพชร ไอพี่เพชรกลับมาเดี๋ยวนี้นะ แล้วฉันจะแต่งงานกับใคร